ไหมยาวๆเนี่ย ใกล้ๆดิ อย่าไปใกล้
ปล่อยแม่มัน
ฮัลโหลเจ้าตัวนี้
แครอทไหม
เดิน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 
ว่าไปดูให้ลูกมาดีกว่านะลูกควายเป็นช้าง ใหญ่เลยอ่ะ
ใช่
ทางนี้หิวลูก เนี่ยก็หิว
ไหน
พี่หิวหมดเลยเนี่ย
ให้ตัวนี้ก่อน
ให้เลย
ไปสิ ใกล้ๆหน่อยสิ ได้ นี่ไงไม่เป็นไรนี่ เนี่ย มานี่อีก เอายื่นมือไป เนี่ยยื่นมือไปสิ ยื่นมือไปสิ เร็วๆสิ
เลย
อันนี้อันอันยาวๆเนี่ยอ่ะอันน่ะอ่ะ เนี่ยอ่ะเนี่ย
ให้ตัวขาวอยู่กลางขาแหละ
อะ
เดี๋ยวให้ตัวขาว
บอสใครแล้วมันกระดับเร็ว พอแล้วนั่นพอแล้วพอแล้วลูกไปให้ตัวอื่นไป
นี่หนูอ่านใจอิน
เออไปที่ตาดูหน่อย
อันอายะ
นี่ไม่ใช่ตัวอูฐเหรอ
น้องไม่เอา
ตอนนี้มันกิน
เอาอีก เอาอีก นู่นน่ะสองตัวนั้นหิวนั่นที่ตาก็มี
คินแล้วคินไม่ไปนี่หรอ
นั่นนั่นเลย
หาอูดอ่ะ
คีนคีนทางนี้ลูกไปไหน
หาหาอะไร
อุ้ยตัวนี้เขาสวยจังเลยคิน
ไหนตัวนี้อ่ะ
ใช่ใช่กินหรือเปล่าถามดิ
ตัวเนี่ย ตัวไหนมันหิว ตัวใหญ่ๆตัวเมื่อกี้อ่ะ ใครมีอีกอ่ะ ให้อูด ให้มันกิน ตัวใหญ่ ให้มันกินเลย
ตัวอี
เดี๋ยวไม่ทำอะไรเลย
เอาเร็วๆเอาให้อูด
มัน
ไม่ชอบเหรอ
แต่เพิ่งแค่
เออ
อันนี้ก็ได้กิน
ได้กินแล้ว
มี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 นี่อีกอ่ะ
ตัวเองก็มี
ให้ตัวไหน
ให้ตัวไหนให้ตัวไหน ตัวใหญ่ไหม นี่ก็มีตัวไปอ่ะ เออ
อุ้ยมันอยู่ติดเขาเลยแล้วสวยเนาะ
ให้เลยให้เลยนั่นน่ะ
ให้เลยสิให้เลยเร็ว
ให้เลย
ๆให้เลย
คินก็ยื่นข้างบนหน่อยสิ
ยื่นหน่อยสิ
ยื่นสิลูก
ยื่นให้มันเลย
ข้าวโพดอะถือไว้ทำไมอ่ะ
นี่นี่กินข้างล่างอ่ะข้างล่าง
ข้าวโพดอะ
นั่นแหละไปแล้ว
ตัวนี้เร็วๆ
เอามาเร็วๆเข้า
อะไรครับ
เร็วเข้า นั่นน่ะเดินไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้ดูอยู่
นั่นตรงนั้นตรงนั้นกินตรงนั้น
เออนั่นแหละนั่นแหละไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอายื่นให้เลย
ไม่เป็นไรครับลูก
เออ
ยื่นเลยครับ
เออแค่นั้นแหละอุ้ย
โอ้ โอ้ย
หัวชนเลย
หัวชน
อ่ะตัวมีเขาเนี่ยอ่ะ
<laughs> ให้อาหารเสร็จปุ๊บเต้นด้วย
ตามด้วยทุกคน
ให้อาหารเสร็จปุ๊บเต้น
คนมันเดินตามด้วย
เดินตามใครอะลูก
ใจจีใจโจ
ไอคินถือไหมอ่ะ
อาคินกวางขาวเลยนะ
พวกเขาอยู่กับเขาเดินไปมา พวกเขาอยู่กับเขาเดินไปมา เขาบอก
ทุกคนเลยนะ
ปลามันชอบกินอะไร
อะไรนะครับ
ทุกคนปลามันชอบกินอะไร
ชอบกินอะไรนะ มะพร้าวหรือเปล่า
น่าผิด น่าจะเขาพูดแล้วเปล่าว่าไม่
อ๋อชอบกินข้าวโพดเหรอ อาคินจะเอาหญ้าไปให้ใครครับ
เออให้ตัวอื่นแต่ว่าอยากขึ้นข้างบนแล้ว
น้ำอ่ะ
จะไปเหรอลูก ไม่ไปมั้ง
แต่เขาก็ยังไปตรงนู้นเลยอ่ะ
ก็เดี๋ยวเราไปตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยขึ้นกลับ
ของปลอมมั้ง
ไม่ดิ้น
ปล่อยเดี๋ยวมันขึ้นบนพวกเนี้ยใดนะ
ดูมันสะดุ้ง ฮะแล้วเคยจีได้เขากัดขึ้นระบนแล้วเนาะ เขากัดบนมาแล้วเนาะ
เอาเหรอ
เฉยเฉย
โอ้
โอ้
ดูเท้าด้วย
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ แม่ขออันนี้มาด้วย
อันนั้นมันคือที่มัดลูกมันเอาไปมัดไอ้นี่ผัก
ไปเลยครับ
นี่มันคือผักอย่างนี้
เนี่ย
คุณก็ได้นะแค่แน่น
โอ้
ตัวเล็กนะ
แก่ไปนะ เจ๊
ตัวเล็กนะ
ตัวเล็กด้วย
ให้ตัวเล็กไป ตัวเล็กนี่ค่อยตาย
พี่อุ้ยทำไม พี่อุ้ยทำไม
มาจากที่โดนต้นไม้
นะคินตัวนั้นมีขนยาว
ไหน
มันเป็นเป็นคุณปู่หรือเปล่า
ไหน
นี่
เออทำไมมันมิ้นหน้าขหน้าอย่างนั้นนะ
เป็นพันมันดิ
หัวนั่นขาอ้วน
ใกล้ๆลูก
ตัวอะไร สนุกอะ ไม่เห็นเจ็บเท่าไหร่ แต่ว่า แต่ว่า อยากให้กินนะ คนเลยเออ
เอาอีกไหม
รวย เอาดูซิว่าใครให้กินเลย เฮ้ยใครมากินข้าวนะ ยายใครมากินข้าวนะ กินมาดู มาดูนะ มาดูนะยายดูมาดู มา มาดู
นี่ก็เห็นนะ
ตอนนี้บอกให้กิ้งก่าไม่ชอบกินอะไร
ใคร
ฮะ
ตัวอะไรนะครับ
กิ้งก่าไม่ชอบกินอะไร
กิ้งก่าเหรอ
อันนี้อันนี้อะไรอันนี้
ใช่
กิ้งก่าก็ชอบกินแมลงลูก
แพะ
ฮะ
โอ้โหอ้นหัวขำ
อันนี้แพะ แพะแค่เหรอ
ต้องกับมีเขาด้วยจะออกจะเลยนะ
ใช่ไหม
อ๋อ
ติดเหรอนี่
ดีดีตาดีเอาตัวใหญ่มามา
ไปเข้าเจ้าหน้าที่
ดีเอาตัวใหญ่มา
นั่นไงเจ้าหน้าที่ครับ
ดีเตอร์เตอร์ตัวใหญ่ไปหาดีดิ มันมันชอบตามกินตลอดเลย กินนี่กินนี่เออ
จะให้ตัวเล็กเหรอลูก
ใช่ ตัวเล็กมันน่ารักโอ้ ดิง นี่ได้ลิงไลลมนี่ได้ลิงไลลม
นี่กระจายเกียร์
มันไม่อยากกิน
เออแพทย์ตัวนี้เขายังที่
โว้ทุกคนมันมาหากินเลย นะคะ
หันเขาแพทย์น่าจะโคตรเท่เลย
อาจจะเป็นคุณรู้
พอใจครับ
ใหญ่ละเข้ามาที่วิ่ง
มันไม่อยากกินอ่ะ แต่แม่
ก่อนมา
เอาดูนะอยากให้ตัว โอ้โหแม่แอมมันกินข้าวโพดได้
พอแล้วมั้งให้ตัวอื่นมั่งสิ
ไป
นู่นนู่นฝั่งนี้มั่งปะ
มันบทสอบตัวไง
อ่ะส่วนใหญ่ไม่ชอบ
มามาหลอบก่อนน่ะเขาจะมีป้ายที่แบบตรงที่กิน
นี่เตาน้ำนี่เตาไงน้ำ
บอดบอดออกหน่อย
เปลี่ยนมาหน่อย
ใช่นะ ฮักฮักฮักยังไปพูด
เขากินข้าวโพดไหมเนี่ย
เขาหาย
หาหา
หูหายไม่ใช่เขาหายหู
น่าสงสารอ่ะ
หูหาย
ให้ให้ตัวไหนดี
ตัวนี้ตัวหูหาย ตัวไหนก็ได้ตัวเล็กหมดเลยโอ้เยอะแยะไปหมดเลยเอ้า
โอ้โห
แต่ของเราหมดเลยนะ
เออหมดแล้วนะอีกอันเดียวหมดแล้วนะครับ
หมดแล้วลูกไปให้เลยครับ
อุ้ยทำไม อุ้ย ให้เลย เต้น เยี่ยมไป
มาเล่นทานตะวัน
พี่กินดูเท้าด้วยนะลูก
มันนวดสปาให้หรือเปล่า
วันนี้อ่ะ